ทุกคนคะบีมกลับมารีวิวแล้วค่ะทุกคน หลังจากที่บีมบ่นปวดตัวนะคะ ปวดแขนเวลานอนก็มีคนแนะนำว่าให้บีมนะคะ ไปซื้อที่นอนยางพาราของยี่ห้อโลตัสมาค่ะ จะบอกว่ามันดีมากๆ มันดีจนแบบไม่อยากลุกเลยอะตื่นมาแล้วไม่ปวดตัวนุ่มสบายสุดๆค่ะทุกคน ยิ่งคนชอบนอนตะแคงนะคะ ที่ตื่นมาปวดแขนที่นอนตัวนี้นะคะ จะสลายแรงกดทับได้ แล้วก็ทำให้เรานอนสบายขึ้นตื่นมาไม่ปวดตัวเลย และทำให้กระดูกสันหลังเราอยู่ในแนวตรงด้วยนะคะ มันทำให้เรานอนสบายทั้งคืนฟินมาก และฮีโร่ของเราวันนี้ก็คือ ที่นอนยางพารายี่ห้อโลตัสค่ะ ไปค่ะช็อปค่ะรออะไรเราพูดขนาดนี้แล้วเนาะพิกัดต่างๆ จะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะจ๊ะ